ยำหมึกหอมน้ำปลาร้านะคะ
นะคะเคียจะยำหมึกน้ำปลาร้าค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ หมึกหอมต้นขึ้นช่าย หอมแขก น้ำตาลชูรสมะนาว พริกป่นปั่นหยาบพริกแดงค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง ลวกหมึก ทำเลยนะคะตั้งกระมังค่ะ พริกแดงค่ะ ประมาณสามสิบเม็ด พริกแดงปั่นนะคะ หอมแขกค่ะ หนึ่งหัว น้ำปลาทิพรสหนึ่งช้อนแกง น้ำปลาร้าพัชไรเคียเอง สี่ช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรส ครึ่งช้อนกาแฟน้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ มะนาวค่ะสองผล ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะ ปลาหมึกหอมค่ะสองขีดใส่ลงไปเลย ลวกเรียบร้อย คนค่ะ คนให้เข้ากัน ใช่ค่ะใส่ลงไปเลยหนึ่งขีด ไม่ใช่หนึ่งขีดหนึ่งต้นค่ะพูดผิด พูดผิดก็พูดใหม่ได้เนาะ เสร็จแล้วค่ะตักเสิร์ฟได้เลยนะคะดูสิคะน่ากินไหม เพื่อนๆ น้ำลายไหลเลยสิ ยำหมึกหอมน้ำปลาร้าค่ะ นี่ค่ะปลาหมึก อืมแซ่บมากยังไม่ได้กินเลย อืมหอมน้ำปลาร้าเนาะ อืมผักกาดหิน เคยเพาะไว้เอง เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปเพาะให้ดู เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย